สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Have a Nice Talk นะคะ วันนี้นะคะ Nice ต้องบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เป็นทริปพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามา Have a Nice Tour ที่สวนลุงไอซ์กันนะคะ เพราะว่าท่านที่อยู่ข้างๆในตอนนี้นะคะ ก็คือลุงไอซ์นะคะ หรือว่าคุณชูชาติอินสว่างนะคะ อดีตผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศรีประจันจำกัดนะคะ และอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ และอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะ และก็อยู่ข้างๆไนซ์นี่เองนะคะ คุณลุงไอซ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณลุงไอซ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากถามคุณลุงก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นสวนลุงไอซ์แบบนี้คะ
จริงๆแรงบันดาลใจตัวนี้นะมันเกิดมานานตั้งแต่เล็กจนโตก็ว่าได้แต่มันไม่ไม่ทะลุสนใจมากที่สุดคือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
ตามแนวพระราชดำริของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ดีแต่พูด เราไม่ได้ทำถ้าคิดจะจะเที่ยวอย่างเดียวก็คงคงไม่ไหวมั้งเริ่มแรกเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่นา
อืม อ่า
เราก็มายกล่องปลูกข่าเราก็เรียนรู้แต่ผลที่สุดก็ไปไม่ได้ไม่ใช่ไปไม่รอดนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราพูดอยู่ทุกวันเราบอกคนนู้นคนนี้เราทำไมไม่มาทำทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืมอืม อืม
เศรษฐกิจพอเพียงก็คือสามสิบ
ค่ะ
สามสิบ สามสิบ สิบ ในส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นเป็นสวนมะพร้าว
อืม ค่ะ
ในส่วนหนึ่งก็เป็น บ่อน้ำ
อืม
ในส่วนของเป็นก็เป็นพืชสวนเช่นมะนาวมะกรูดตะไคร้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแม้แต่ส้มซ่า
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนี่ยนะ
ค่ะอืม
เมื่อมาทำเสร็จเรียบร้อยมันเข้าเลือด
อืม
และที่สำคัญที่สุดผมอยากกราบเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับว่าถ้าเราชอบเนี่ยแล้วภรรยาเราชอบ
ค่ะ อ่า
ครอบครัวเราชอบ
ค่ะ
ลูกเราชอบเนี่ยนะ
ค่ะ
เราถือว่าเราประสบสำเร็จเพราะสิ่งที่เราชอบเนี่ยถ้ามันผิดหวังเราก็ไม่ว่ากัน
อืม อ่า
ถ้ามันเจริญรุ่งเรืองเราก็ชมเชยกัน
อ่า
เราก็มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
พูดถึงเรื่องการทำเกษตรกรรมเนี่ย แล้วก็พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว แต่ยุคนี้ใครๆก็พูดว่า new normal ใช่ไหมคะลุงไอซ์
ใช่ใช่
แล้วก็พูดถึงเรื่องของแบบ digital transformation พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี อยากถามลุงไอซ์ค่ะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถมาปรับใช้กับการทำเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรกรรมได้อย่างไรบ้างอะค่ะ
ครับเทคโนโลยีสำหรับผมเนี่ยผมผมบอกว่าเทคโนโลยีทางความคิดเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เเราต้องเปลี่ยนบ้าง
อ่า
นะบางทีเราอาจจะฟังเพลงเก่าๆรุ่นสุนทราภรณ์อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนี้มันฟังไม่ได้แล้วเราต้องฟังพวกป๊อปร็อกอะไรพวกนี้อะไรเยอะแยะ
ค่ะ อ่า โอ้โห
นี่เทคโนโลยีทางความคิดเราต้องเปลี่ยนเราต้องปรับปรับเพื่อจะเปลี่ยนให้ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยเทคโนโลยีทางความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนทั้งหมดมันก็ไม่ได้ต้องฟังภูมิปัญญาชาวบ้านบ้าง
ลุงไอซ์คะโควิดเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยมันเจอกันได้ยากขึ้น ทีนี้อยากจะถามลุงไอซ์ว่าแล้วการทำเกษตรกรรมสามารถจะแบบมา adapt กับการขายออนไลน์ได้บ้างไหมคะอ่า
ได้ครับ ดีทีเดียวเลยคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆผมเนี่ยเจอโควิด
อืม ค่ะ อ่า
ผมไม่ได้ไปไหนเลย
อ่า
แต่ผมมาที่สวน
ค่ะ
ผมก็อยู่กับภรรยาผมที่สวนและคนงานผมอีกสองคนเช้าเช้าเราก็มาตรวจโควิดกันทุกเช้าเลย
ค่ะ ว้าว
แล้ววันนี้เนี่ยถ้าโควิดมาเที่ยวนี้นะผมไม่มีสวนเนี่ยผมคงอึดอัดแย่เลยเพราะผมเป็นคนชอบไปไหนมาไหน
อืม ค่ะ
นั่งอยู่กับที่ไม่ถูกต้องนะวันเนี่ยเขาบอกให้นอนสักชั่วโมงยังไม่มีเวลาอยากจะนอนมีเวลานอนแต่ไม่ชอบนอน
ค่ะ ค่ะ
เดินไปทั่วเนี่ยผมมีนาฬิกาผมวันหนึ่งเนี่ยผมต้องเดินให้ได้ถ้วยก็คือต้องเดินให้ได้หมื่นเก้าอย่างน้อยหมื่นเก้าเพราะฉะนั้นโควิดมาเนี่ยใช้ได้
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ อืม
แล้วผมปลูกอินทผลัมไว้
ค่ะ
สิบสองต้น
ค่ะ
พอมันแก่ปุ๊บเนี่ยเราก็ลงในไลน์ให้ลูกสาวลงใน
อา
Facebook Instagram เขาแป๊บเดียวยี่สิบห้าโลขายแป๊บเดียวหมดแล้ว
ค่ะ โอ้โฮ
นะก็ช่วยกันยังไข่เนี่ยเราก็แจ้งไปยังเครือข่ายในกลุ่มกลุ่มไลน์ของเราว่าตอนนี้ไข่ไก่หมดแล้วนะถูกจางหมดแล้วนะ
ค่ะ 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 อา
และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ภรรยาผมขายไข่เค็มออนไลน์ด้วยเพราะไข่เป็ดเนี่ยบางทีมันเก็บไว้นานไม่ได้เขาก็อยากกินไข่เค็มกันเราก็เอาไข่เค็มมาดอง
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ดองเนี่ยก็เปิด Google เนี่ยแหละดูดองใส่ใบเตย
ค่ะ
พอใส่ใบเตยเสร็จมันก็ไข่เค็มหอมใบเตยสิบห้าวันเราก็ต้ม
ค่ะ
ต้มเสร็จแล้วก็ใส่กล่องกล่องหกใบมีกล่องสิบใบมีแล้วเราก็ส่งขายครับ
ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานแบบนี้เราสามารถใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะ
ครับ
แม้ว่าจะเกิดภาวะวิกฤตแต่นายเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะฝ่าไปได้นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะมาสวนลุงไอซ์แล้วเราต้องไปเยี่ยมชมนะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ลุงไอซ์พาชมสวนลุงไอซ์กันค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ยินดีครับไปออกกำลังกันนะครับ เรามาดูสามสิบแรกที่เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่กันคือสวนมะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยครับสวนมะพร้าวน้ำหอมครับเชิญนะนาย
อืม ไปเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวนะฮะจะเห็นได้ว่าเอ่อเราปลูกใบเตยไว้ริมเลย
อืมค่ะ
ใบเตยเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเลยว่าให้ปลูกใบเตยมะพร้าวเนี่ยมันก็จะดูดกลิ่นจากใบเตยเนี่ยไป
ค่ะ โอ้โห
ทำให้มะพร้าวเนี่ยนอกจากจะหอมอย่างเดียวแล้วยังหอมกลิ่นใบเตยอีกด้วยอันนี้มะกรูดเขาก็จะมีคนมาเก็บ
ค่ะ มะกรูด ค่ะ
เป็นต้นอินทผลัม
อื
ใครมีอินทผลัมเนี่ยถือว่าประดับบารมีนะเป็นเป็นผลไม้ราคาแพง
ม ค่ะ อ๋อ อ่า
นะครับที่เลยไปนู่นนะ
ค่ะ
เอ่อเป็นล้าวเป็ด
นี่
อันนี้ทำรายได้ดีมากให้เราทุกวันเลย
อืม นะคะ
ที่สำคัญคือเราได้อยู่ได้กินเขาด้วยลูกเขาเป็ดผมมีร้อยยี่สิบตัวก็ไข่ประมาณแปดสิบกว่าฟอง
โอ้ ต่อวันเหรอคะ
ก็ ต่อวัน
โอ้โหแปดสิบฟองต่อวัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราเดินทางนี้ดีกว่า
โอเคค่ะ
มาเชิญนะ นี่ อันนี้เป็นส้มโอขาวแตงกวาปลูกส้มโอปีแรกนะไม่โตเลยส้มโอเนี่ยเขาต้องการแดดมากๆเลย
อืม อ๋อ
เราก็ต้องเอากล้วยตรงนั้นออกหมดเลยพอเอาออกปุ๊บมามาปีที่สองปีที่สามนี่ปีที่สามติดลูกลูกลูกดกเลยส้มโอแล้วหวาน
อ๋อ ลูกดกเลยใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
อร่อยนี่ขาวแตงกวาของชัยนาทผมยังมีอยู่อีกสวนอันนั้นปลูกขาวใหญ่
อืม อ
ขาวใหญ่ยิ่งอร่อยใหญ่
ืม
อาหารไก่อาหารเป็ด
ค่ะ
คือที่สำคัญที่สุดนะผมผมอยากจะกราบเรียนไปถึงท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้เรียนรู้ด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
คนทำเกษตรต้องขยัน
อืม
แล้วก็ค่อนข้างสะอาด
อืม
ถ้าขยันสะอาดนะฮะแล้วก็ประหยัดด้วยนะ
ค่ะ นี่
พอเพียง
โอ
พอกิ้น
อืม
พอใช้
โอ้โห
นะพอเพียง
พอใจด้วยแน่นอน
อพอใจด้วยแน่นอนนะ
<laughs> อื ม
พอใจคือพอดี
อ่า
นะพอดีก็คือพอใจ
โอ้โห
นะพอใจคือพอดี งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา
ค่ะโอ้โห
วันนี้ต้องลาไปก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วพบกันใหม่
ค่ะ
เมื่อคิดถึง
โอ้โห
นะคิดถึงก็มาหานะครับถ้าไม่มีเวลามาก็ดูรายการอย่างนี้
ขอบพระคุณ ค่ะ โอ้โห
ดูแล้วดูอีกก็ดูได้ดูย้อนหลังดูได้ครับ
โอ้โห โอ้โห
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยสุดท้ายปลอดภัยจากโควิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดค่ะลุงไอซ์ขอบพระคุณลุงไอซ์มากๆเลยนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมคะฝากติดตามกันนะคะกับรายการ
ครับสวัสดีครับ
Have a Nice Talk นะคะซึ่งอาจจะมีภาคพิเศษแบบนี้กับสำหรับ Have a Nice Tour นะคะว่าเราจะไปทัวร์ที่ไหนทัวร์ดีๆแบบนี้นะคะ ตามสามารถติดตามนะคะแล้วก็ชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะแล้วก็ใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทาง Have a Nice Talk ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Nice และลุงไอซ์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
Have a nice talk.
Have a nice talk ค่ะ
Have a nice trip.
Have a nice trip. Have a nice tour.
Have a nice day.
Have a nice day. Bye bye.
See you. Bye bye.